วันนี้ขอนำเสนอเมนูอาหาร กุ้งผัดพริกไทย มีกรรมวิธีเช่นไร ถึงหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ ถ้าพร้อมแล้วตามเรามา เราจะพาท่านเข้าไปสู่หมวดความอร่อย เริ่มจากวัตถุดิบหลัก หากุ้งมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย พร้อมพริกไทยสด และหอมหัวใหญ่ วัตถุดิบพร้อมเริ่มกันเลย ติดไฟตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป ตามด้วยกระเทียมและพริกแห้งที่ตำแล้วลงไป ทำการผัดจนพริกและกระเทียมมีกลิ่นหอม ใส่พริกแกงลงไปผัดผสมให้เข้ากัน จนได้ที่แล้ว ใส่กุ้งและหอมหัวใหญ่ซอยตามไป ผัดให้เข้ากัน จนเข้ากันและกุ้งสุกดีแล้ว ทำการปรุงรส ด้วยผงปรุงรสน้ำปลาซอส ปรุงรสน้ำตาลและน้ำมันหอย ใส่นมจืดเพื่อความมัน ผัดให้เข้ากันชิมรสชาติที่พอใจแล้ว ใส่พริกไทยสดและโหระพาตามไป คนให้เข้ากันอีกครั้ง ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ ก็พร้อมเสิร์ฟความอร่อยลงจานแล้ว ส่วนรสชาติจะมีความเผ็ดและความหอมของพริกไทย และจะมีความข้นของนมจืด มันจะมีรสชาติที่กลมกลืนกัน หอมทั้งใบโหระพากลิ่นของพริกไทย ซึ่งถ้าบอกผ่านคลิปไปคุณคงไม่เชื่อ ถ้าสักวันคุณมีเวลาก็ลองทำดู เพราะเราได้เสนอหนทางแห่งความอร่อยมาฝากแล้ว และถ้าคุณสนใจหรือชอบเมนูอาหารแบบนี้ ก็กดติดตามและการแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปหน้าต่อไป ขอขอบคุณครับ